ครับผม มื้อนี้พามาเบิ่ง กระเจ้าแกงเบ็ด หาปลาพี่น้องมานี่ ยี่ละอยู่เขื่อนทรงเต้าพี่ละพี่น้องเลย มาเบิ่งพี่น้องว่ามันสิโซกสิมานบ่ เบิ่งน้ำกันพี่น้องเบิ่งน้ำกัน ได้เนื้ออย่างน้อใส่นี่เนาะ ได้เนื้ออย่างขับใส่ ส่วนมากก็จะไปแกล้งใส่เบ็ด
เบ็ดบ่
เออเบ็ด
นี่แล้ว
บ่ กำลังใส่เหยื่อพี่น้องเบิ่งน้ำกันนะพี่น้องเด้อ น้ำกำลังแห้งพี่น้อง น้ำกำลังไหลแห้งพี่น้อง ไปเบิ่งความสวยความงามน้ำกันนะพี่น้องเด้อ ไปทางใดเด้อ หาเบิ่งน้ำกันพี่น้องเบิ่งทางนี้เขาเจ้าหาปลาพี่น้องทางใต้น้ำ มุดยิงปลาพี่น้องทางใต้น้ำพุ่นละ มุดยิงปลา สองคนสามคนพี่น้องเลย หาอยู่หากินแบบวิถีชีวิตของชาวอีสานเฮานี่แหละพี่น้อง ยามน้ำมากับพากันมายิงปลา ใต้น้ำ ส่วนมากสิเป็นปลาสะโดพี่น้องเลย ปลาสะโดปลาสูด เบิ่งน้ำแห้งพี่น้อง ผู้ขึ้นก็ขึ้นผู้ลงก็ลงบ่ได้น้อยคนนะพี่น้องหลายคนนะ หลายคนพี่น้องยิงปลาใต้น้ำพี่น้อง น้ำมาแห้งพี่น้อง ฝนหยุด มือสองมือแล้วล่ะ อันดำๆแล้วบ่แม่นหยังได้พี่น้องนะหัวคนได้นะเขาจะโผล่ขึ้นมันหายใจพี่น้องเลย มาเบิ่งบรรยากาศรอบข้างพี่น้องคือได้เคลื่อนทรงเต้าพี่น้องเลย เคลื่อนที่ หล่อเลี้ยงชีวิต ของชาวไอ้ตำบลนาเพียงเพิ่นมาหาอยู่หากินอยู่แถวนี้แหละพี่น้อง เบิ่งว่าเพิ่นสิได้ปลาหยังบ่พี่น้อง ทางนี้ใต้เขื่อน นี่มาแกล้งเบ็ดพี่น้องทางนี้ใต้เขื่อน ครับผม คนมายกยอก็มีพี่น้อง ถ่ายยกยอ เพราะเราฝนบ่ค่อยตกพี่น้องเลย ฝนบ่ตกแล้วปลาบ่อยากมีปานใด นั่นโผล่มาแต่น้ำพี่น้องอะนะ มุดยิงปลาตัวนะ มุดยิงปลาใต้น้ำ ถ้ายิงปลาดู หลายคนพี่น้องไอ้มุดยิงปลาหลายคน อันดำๆนะบ่แม่นแนวอื่นเด้อครับพี่น้องนะบ่แม่นต่อเด้อพี่น้องหัวคนเด้อนะ เพิ่นทำมุดยิงปลาพี่น้องเอ้ย มุดลงอีกแล้ว เบิ่งพี่น้องเบิ่งเขาจะมุดยิงปลาเคยเห็นอยู่บ่พี่น้องยิงปลาใต้น้ำ เอามาเบิ่งนำกันพี่น้องอันดำๆนะบ่แม่นต่อเด้อครับเด้อหัวคนเด้อครับนะ เพิ่นโผล่ขึ้นมันหายใจครับพี่น้องเลย เอาเบิ่งทางนี้พี่น้องกำลังยกย่อทางนี้ก็ได้ มานเฮ้อบ่มาน
ตรงแรกตามบนนี่เด้อครับ
มาเบิ่งน้ำกันพี่น้อง
ได้จูแล้ว ได้
บ่อยากมานกระดุ้งก็ได้
ได้
ถ้านั้นขึ้นมาหายใจทั้งนะ ไปตาหนาวอยู่ดอกพี่น้องมุดน้ำไปตาหนาวอยู่ หนาวยังมันเย็นพี่น้องเลย ฝนก็เริ่มตกแล้วจะได้รีฝนน้องข้าเจ้านี่แหละพี่น้องเอ้ยนี่ก็ได้ น้ำก็แห้งขนาดพี่น้องน้ำก็ได้ ขึ้นมาแล้ว 3-4 คนพี่น้องเลย เมื่อยสงสัยเมื่อยสงสัยเมื่อย โผล่ขึ้นมาหายใจ ถ้ามีแห้งก็มุดหาปลาต่อพี่น้อง ถ้าย่อกระดุ้งกับประมาณพี่น้องเอ้ยถ้าย่อกระดุ้งก็ได้ ย่อกระดุ้งกับประมาณ ครับผมเบิ่งกับเจ้านั่ง อะไรบ่แม่นนั่งซ้อมมวยเด้พี่น้องเอ้ย นั่งแกล้งเบ็ดพี่น้องเอ้ย แกล้งเบ็ดป่า
ข้าว
จักป่ายังสิทึกเลยพี่น้องมาเบิ่งน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ
บ่เกิน
เขาหมดบอลทางหน้า
หมดได้
โอ้ยไปเอาคนมุดนะแม่มึงไปท่ายคนมุดเอ้ย
ถ่ายแล้ว ลงยากเลยพี่น้องเอ้ยนี่ก็ได้
เออมึงลงไปดีได้นะมึงตาย โอ้
ลงยากนะ
นั่งลงนั่งลงนั่งยองย่อ นั่งยองย่อให้แตะตะลุลงมา
ลงยากนะ บ่โอ้ยกับบ่จัก อีตานี่เราก็มานั่งจอบบ่แม่นจอบแล้วนะพี่น้อง
นี่ก็จะหอมจักทีหอมหรือเหม็นมือนี่สะดับ
มานั่งจอบผู้สาว บ่คะ
งานเข้าแล้วนะว่านะ
บ่เฮ็ดงานมาหาปลาพี่น้องนี่เบ็ดป่าเพิ่นนี่ เบ็ดป่าซี่กรูกเกดีอย่างพี่น้องนี่เบิ่งคำมันถึกมันก็สิติ้ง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 มันทรงนี่ คือมันสิลากคันเบ็ดลงแม่น้ำพี่น้องนะเบิ่งน้ำกันนะพี่น้องเด้อ มาลุ้นน้ำกันว่าคันเบ็ดสิจมน้ำหนีบ่
ในมีแต่รุ่น5 โล 6 โลผู้ใด ปลา
เบิ่งน้ำกันพี่น้อง
โอ้ปลาน้อยผู้เด้อ
มืออยู่ว่านี่แม่จะว่าง่ายหลาย
นี่ครับผมบรรยากาศรอบข้างครับผมนี่เขื่อนทรงเต่าพี่น้องเอ้ย อันที่ หาปูหาปลาอยู่นี่นะพี่น้องเอ้ยหล่อเลี้ยงชีวิตของชาวอีสานเฮาอยู่แถวนี้ล่ะ ก็มาต่างบ้านบ้านนั่นก็มาบ้านนี้ก็มาพี่น้องเอ้ย คันสิลงไปมุดอยู่ข้างกลางก็มุดบ่ได้พี่น้องมันลึก ก็เลยพากันมาจอบคันเบ็ดอยู่ในฝั่งพี่น้องเอ้ย
เอามุดก็มี
มุด เพิ่นมุดน้ำบ่เก่งพี่น้องอยู่แถวบ้านอันนี้ แต่บ้านนี้มุดน้ำบ่เก่งก็เลยหากินอยู่ริมเลาะฝั่ง